สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำรถตักของ XCMG รุ่น LW หนึ่งแปดหก FV เป็นรถที่ออกแบบไว้สำหรับใช้ตักสินค้าทางการเกษตรนะครับ เวทน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดห้า ตันนะครับ ประมาณ ห้าจุดห้า ห้าจุดแปด ตัน บุ้งกี หนึ่งจุดหก คิว ตักปาล์มได้ประมาณครั้งละประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่ง ตันนะครับ ยกสูงจากพื้น สี่จุดห้า เมตร สี่จุดหกเจ็ด เมตร ประมาณนั้นครับ ก็สามารถตักดิบๆได้โดยที่ไม่ต้องมีหลุมนะครับสำหรับลูกค้าที่มีลานปาล์มนี่นะเป็นฝูงรถตักนะครับ ด้านขวามือนี่เป็นฝูงรถตักของ LW หนึ่งหกศูนย์ FV นะครับ ซ้ายมือรุ่น LW หนึ่งแปดหก FV ทีมงานท่านใดมองหารถตักที่ใช้ในธุรกิจอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรถตักประเภทไหน ใช้ตักดินหินทราย สต็อกไหนแขนสั้นแขนยาวติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์แปดหก สี่เก้าหนึ่ง สี่สองสี่หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะฮะนี่เลยฮะเดินสุดมาเลยนะครับ ตรงนี้มีเป็นฝูงเลย ท่านใดมองหารถที่ใช้ในธุรกิจอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานดินหินทราย งานสินค้าทางการเกษตร ติดต่อผมมาได้เลย เบอร์เดียวจบ ศูนย์แปดหก สี่เก้าหนึ่ง สี่สองสี่หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี ผมตลอดเลย ก็นี่แหละ ขอบคุณมากครับผม